สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ผมสุเมธนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ผมพามาชมรถไถสวยๆนะครับ ใช้งานน้อยๆตัวนี้เป็นรุ่น L3218SP นะครับ โฉมปัจจุบันนะครับ โฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ในศูนย์ตอนนี้เลยนะครับ คันนี้ได้รถปี 65 นะครับ 300 ชั่วโมงนะครับ แท้ๆเดิมๆนะครับ ทุกอย่างสภาพภายนอกเดิมหมดนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ เนี่ยปากใบดันดูนะครับ ไม่ค่อยได้ดันเลยนะครับ สีรอยถลอกนะครับ น้อยมาก ยางหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังเหลือๆยางหลังนะครับ เต็มๆกระทะล้อสวยๆเลยนะครับ พวกมาร์กโรงงานนะครับ หัวน้องหัวน็อตสวย นี่เบาะเดิมนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาเดิม รถใช้งาน 300 ชั่วโมง 360 นะครับ เนี่ยฝากระโปรงสวยไฟตรงไฟตา ใสๆนะครับ เนี่ยพวกมาร์กโรงงานเนี่ยยังอยู่หัวน็อตอะไรพวกเนี้ยโอ้ใสเลย สำหรับลูกค้าที่หารถ สภาพใหม่นะครับ รถมือสองสภาพใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ทุนจากรถใหม่ไปแสนกว่าบาท รถยังไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับเนี่ย300 ชั่วโมงแท้ๆ เนี่ยพวกรอยถลอกนะครับน้อยมากเลย ท่อนคลัตช์ท่อนเคิร์ดอะไรนี่ยังไม่เคยตัดเลยเนี่ยแป๊บไฮดรอลิกดูฮะใสๆเลยเนี่ยนะหัวน้องหัวน็อต มาร์กโรงงานนะครับเนี่ยตามเครื่องตามอะไรจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับไม่เคยแกะไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยมาร์คเมิร์ก สวยนะครับคันนี้สวยใช้งานน้อย300 ชั่วโมงนะครับ ใบดันตัดหญ้านะครับ 359,000สวยๆ ป่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องต่อน้ำปกตินะครับ น้ำไม่มีฟองอากาศโอ้รถมันยังใหม่อยู่นะครับมันไม่มีอะไรหรอกนะครับเนี่ยเครื่องยนต์ สภาพสวยเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยอะไรเลยแห้งๆ เครื่องแห้งๆเลย เนี่ยสติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับติดรถมายังไงอย่างนั้นไม่เคยแกะไม่เคยอะไรเลย สวยสวยคันนี้รถใหม่ๆอยู่เลย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ L3218SP นะครับคันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับแล้วก็เครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับ ตัวนี้รถปี 65 ไมล์300 ชั่วโมงนะครับราคา 359,000 บาทนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ไกลเดี๋ยวส่งให้ฟรีนะครับถ้าไกลๆโทรมาคุยกันได้เลยฮะอันไหนช่วยได้เดี๋ยวผมช่วยนะครับ น้ำมันเครื่องกรองอะไรต่างๆเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ดูแลให้นะครับรถสภาพใหม่เลยนะครับ ลูกค้านะครับถ้าไม่สะดวกมาดูนะครับ ออนไลน์ก็ได้นะครับคันนี้นะครับเพราะรถมันยังสภาพใหม่นะครับ อยากจะดูจุดไหนรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมหรือจะให้ลองอะไรนะครับแอดไลน์ได้นะครับ 099-494-5351 นะฮะเดี๋ยวผมจัดการถ่ายรายละเอียดให้เลยนะครับคันนี้ไม่ต้องมาดูเองนะครับรถมันยังสวยนะครับใช้งานน้อย ไม่เคยแกะด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับเหมือนทุกครั้งนะครับจะซื้อรถนะครับยังไงอย่าดูแต่รูปแล้วก็โอนเงินมัดจำนะครับ ยังไงก็แอดไลน์วิดีโอคอลนะครับให้เห็นรถจริงๆนะครับเห็นคนขายเห็นหน้าร้านสบายใจแล้วค่อยตัดสินใจโอนมัดจำนะครับจะได้ไม่เสียเงินฟรีนะครับยังไงฝากกันด้วยนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับทางร้าน 099-494-5351 นะฮะหรือ 063-453-9224 ครับผม